กลับมาอยู่กับเสรีดราม่ากันต่อนะ อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้แต่ทีมงานเตรียมมาก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวอาจารย์อยากพูดตอนไหนอาจารย์จะพูดเองก็เรื่องพิมรี่พาย สัปดาห์ที่แล้วเขาโดนคุณทักษิณทักขึ้นมาเขาก็ด่าล่าสุดเนี่ยนะครับพอ มันเหมือนแบบ พอพูดออกไปโดนอีกฝั่งหนึ่งด่า คุณพิมรี่พายเขาก็ออกมาขอโทษคุณทักษิณนะคือจริงๆตอนแรกเนี่ยเขาฝากไปถึงคุณทักษิณว่าการพูด5นาทีของคุณทักษิณเนี่ยทำให้เธอโดนถล่ม เอางี้ไปฟังคลิปแรกก่อนนี่คือคลิปที่พิมรี่พายพูดถึงคุณทักษิณครั้งแรกเชิญครับ
ที่ฉันหมายถึงก็คือคุณทักษิณชินวัตรนะคะ พูดถึงดิฉันเมื่อคืนท่านอยู่ข้างนอก ประเทศ ท่านจะพูดอะไรก็ได้แต่คนข้างในประเทศเนี่ยจะซวยเอานะคะ ได้โปรด อย่าลากดิฉัน ไปเกี่ยวข้องกราบขอร้อง ทุกๆคนหรือทุกๆสื่อทุกๆทีมงานดิฉันยังอยากทำบุญต่อ อย่าให้ดิฉันซวยเลยค่ะท่านพูดทีนึง อีกฝั่งนึงก็ด่าดิฉันดิฉันรู้เรื่องไหมคะ อีกฝั่งนึงพูดอีกที ด่ากูอีก กูรู้เรื่องไหมกูถามกูยืนขายปลาร้าอยู่งกๆเนี่ย ต้องมาโดนด่าไหมมันใช่เรื่องไหม มันสมกับที่กูทำไหม กูทำความดีกูต้องมาโดนด่าไหมเพียงเพราะว่ามึงพูด
พอคลิปแรกออกไปพับปรากฏว่าประโยคเด็ดตรงนั้นก็คือกูปล่อยคลิปความดีเดี๋ยวมึงมาหายโกรธก็ปรากฏว่าฝั่งที่เชียร์คุณทักษิณก็ถล่มไปด่าอาจารย์บอกว่าสร้างภาพงั้นงี้เล่าให้ฟังเฉยเป็นสก้อยผิดหวังบ้าง ถึงขั้นทวิตเตอร์แนวร่วมธรรมศาสตร์โพสต์ออกบอกว่าอย่ามองคนจนเป็นแค่ที่ทำบุญเพื่อให้ตัวเองดูดี จนมองคนให้เป็นคนเท่าเทียมกันแล้วก็แฮชแท็กวันต่อมาพิมรี่พายเลยปล่อยคลิปอีกคลิปหนึ่งอ่ะไปคลิปต่อไปเชิญครับ
หากพิมพ์พูดจาพาดพิงถึงลุงโทนี่นะคะ ดร.ทักษิณชินวัตรนะคะ ด้วยถ้อยคำที่ขาดสติ พูดแบบเด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะพูดในฐานะที่เด็กพูดกับผู้ใหญ่นะคะพิมพ์กราบขอโทษนะคะ พิมพ์กราบขอโทษลุงโทนี่นะคะดร.ทักษิณชินวัตรพิมพ์กราบขอโทษนะคะ อันดับที่สองก็คือพิมพ์กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่พูดจาไม่น่ารักนะคะแล้วก็พูดจาปากไวนะคะพิมพ์สัญญาว่าพิมพ์จะคิดให้เยอะกว่านี้นะคะแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นเด็กที่น่ารัก กับผู้ใหญ่ที่ดี
อาจารย์ก็เล่าให้ฟังเฉยๆเหมือนกันพอพิษเปลี่ยนมาทิศนี้ ชาวเน็ตนี่เขาเก่งนะเมื่อวานเขาเกลียดเอารักเลยรักกันขึ้นมาคือมันคือที่ยกมาคุณผู้ชมการพูดในโลกออนไลน์มันตลกมากนะคลิปแรกเกลียดกันเลยนะพอคลิปนี้ออกมาอ้าวรักนะซึ่ง ในการพูดครั้งนี้มีการพาดพิงไปถึงหมอวรงค์ด้วยนะครับโดยบอก กล่าวว่าโพสต์ชื่นชมที่เธอมีความกล้าที่จะตอบกับทักษิณแบบตรงๆพี่ว่าบอกจกหมอบอกว่าหมอเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมาเพราะเลียเก่ง อ่ะอยากฟังอันนี้อีกเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเพราะเชิญครับ
ใช่ไหมคะ ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงใช่ไหมคะดิฉันพูดได้ใช่ไหมคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอสอสอท่านที่สอบตก ชมดิฉันว่า คุณพิมรี่พายกล้าหาญที่จะบอกคุณทักษิณแบบตรงๆ ดิฉันจะกล้าหาญ ให้ท่านดูค่ะ ท่านเป็นหมอจริงหรือเปล่าคะ หรือท่านเรียนมาเป็นหมอแต่แก่ไปเป็นหมาคะ ท่านเลียดิฉันเก่งมาก ท่านอุตส่าห์แบกสังขารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะ ว่าท่านแบกสังขารวัยชราของท่านเนี่ย ขึ้นจากตัวเมืองเชียงใหม่300 กิโลเมตรด้วยความบุกบั่น ขึ้นไป บนดอยอมก๋อย เจตนาเพื่อจะจับผิดการทำบุญของดิฉันท่านจำได้ไหมคะวันนี้ท่านไม่เขินเหรอคะ ที่ท่านมาชมดิฉันท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะถ้าดิฉันไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย
เอาจริงนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์และอาจารย์ก็บอกแล้วว่าอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องนี้
ไม่ใช่ไม่อยากยุ่งไม่ใช่อยากยุ่งไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งแต่ก็ข้ามไปก็จะถามอาจารย์อย่างนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยมันงงที่ว่าคำว่าชาวเน็ตก็มันนึกหลายทีแล้วชาวเน็ตคือใครแต่ชาวเน็ตเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆเหรออาจารย์เขาก็ผีเข้าผีออกกันง่ายมั้ง
อย่าไปรวมอย่างนั้นสิมันคือคนเราเนี่ยที่ใช้เน็ตมีทั้งมีเยอะมีแยะ
ครับ
ต้องบอกว่าคนกลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มนั้นจะเป็นยังไงพี่ก็ไม่ขออธิบายมีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
เขาจะมีลักษณะที่ว่า เขาชอบคนนี้
ครับ
ถ้าใครชมคนนี้เขาก็ชมแต่ถ้าใครไปด่าคนนี้เขาก็ด่า
โดยไม่ได้คำนึงเหตุผลว่าเขาถูกหรือเขาผิดหรือ
มันเป็นลัทธิแห่งสาวก นะสมมติต๊อบชอบพี่มาก
มาก
นะคะ ใครมาด่าพี่ต๊อบก็จะด่าเขา
ไม่ได้ห้ามด่าห้ามด่าอาจารย์อย่างนี้
ถ้าใครมาชมพี่ต๊อบก็จะชมเขานะแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งกลับไปกลับมา ก๊อฟก็จะด่าเขาและก็ชมเขากลับไปกลับมาเหมือนกัน
เอางี้ก็ว่าเราเห็นคลิปเห็นอะไรทั้งหมดมันก็เป็นเรื่องของอย่างที่อาจารย์บอกเราก็ไม่โทษชาวเน็ตทุกคนชาวเน็ตบางคนก็ผีเข้าผีออกจริงๆเนาะอ่ะ
แต่จริงๆแล้วพี่อยากจะบอกว่าเรื่องอย่างนี้นะคะ
ครับ
ถ้าพวกเราไม่ให้ความสนใจ
ครับ
ไม่ให้คุณค่า มันจะทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปจากประเทศได้แต่ถ้าเกิดพวกเราสนใจ เราเป็นคนส่งแสง เพราะฉะนั้นคนเขาก็อยู่ในแสงต่อไป
ถ้าเขาหิวแสงเขาจะได้แสงนั้น
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปส่งแสงสิคะ
ดังนั้นจบเรื่องนี้นะครับจะได้ไม่มีแสงกันไปนะครับไปเรื่องนี้ดีกว่าวันนี้ต้องบอกว่าเทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยมีคำว่าฝนทิพย์ อาจารย์รู้จักเมืองทิพย์ใช่ไหมครับเมืองทิพย์
เมืองทิพย์ทองทิพย์ <laughs> เที่ยวทิพย์
คือไม่จริงแต่ฝนทิพย์คือชื่อจริงของปุ๊กลุกคืออย่างนี้คุณผู้ชมจะเล่าให้ฟังว่าต้องบอกว่าคุณปุ๊กลุกเนี่ยน่าสงสารมากคุณแม่เธอล้ม
กักตัวทิพย์มีหมดอะ
หัวฟาดพื้นเลือดออกแล้วเธอก็ไปโรงพยาบาลซึ่งก๊อฟเนี่ยตามข่าวนี้เธอบอกว่าเมื่อคุณแม่เธอล้มเนี่ยเธอโทรไปที่โรงพยาบาลก่อน เพื่อจะเรียกรถพยาบาลมาปรากฏว่ารถพยาบาลไม่มามาไม่ได้มันมีคำว่ามาไม่ได้เดี๋ยวก็จะบอกอีกทีนึงนะเพราะอะไรพอมาไม่ได้เธอบอกเอางี้งั้นเดี๋ยวเธอขับไปเอง ให้เตรียม อุปกรณ์เอาไว้เมื่อเธอไปถึงก็ปรากฏว่า มันก็อีหลุกขุกขักไปหมดเธอก็ด่าเกิดแบบไม่ได้ด่าเขาเรียกว่าบ่นประมาณว่า เพราะคุ้นชินกับความตายทุกวันเลยทำงานกันแบบนี้ถ้าเป็นครอบครัวพวกคุณจะทำงานกันแบบนี้หรือไม่มีกี่คนที่ไม่รอดเพราะการทำงานแบบนี้ขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ของคนที่ซื้อบ้านและเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านโรงพยาบาลที่ไม่มีศักยภาพในการเซฟชีวิตคนที่จะเสียชีวิตขอให้ปิดบริการห้องฉุกเฉิน ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็โพสต์อาการแม่นะครับว่าพอแพทย์พยุงชีพไว้ได้ก็ย้ายโรงพยาบาลไปนู้นนี้นี้นั้นตอนนี้ย้ายแล้วแล้วก็ต่อจากนั้น1วันเนี่ยก็อาการหนักเธอก็สวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าจนตอนนี้คุณแม่เนี่ยอาการล่าสุดที่ก็เช็คมาตอนเย็นหายใจได้ด้วยตัวเองแล้วเธอก็ขอบคุณพระเจ้าเท่านั้นแหละคนก็ตีกลับแล้ว คนบอกว่าหลายคนมองว่าเจ้าหน้าที่ช่วยแทบตายด่าแต่พอแม่ฟื้นกลับขอบคุณพระเจ้า บางรายบอกว่าการแนะนำเบอร์รถฉุกเฉินบางรายก็ตำหนิที่ปุ๊กลุกเนี่ยเผยภาพห้องในห้องฉุกเฉินญาติเขาห้ามถ่ายวิดีโอเธอก็เผยภาพขึ้นมา นอกจากนี้ยังมี Facebook หมอขอบ่นหน่อยเหอะได้โพสต์ข้อความถึงปุ๊กลุกแล้วออกมาเผยอีกมุมหนึ่งเมื่อกี้เล่ามุมของปุ๊กลุกนะมุมนี้บอกว่าจริงๆเนี่ย คุณแม่เนี่ยล้มเมื่อไหร่ไม่รู้ไม่มีคนเห็นแต่เมื่อมีคนมาเจอเธอเรียกรถพยาบาลแต่รถพยาบาลออกมาไม่ได้เพราะอะไรอาจารย์เพิ่งไปรับคนติดโควิด เขาก็ไม่ออกมารับเมื่อปุ๊กลุกขับรถเอาแม่มาเองก็จอดขวางทางลาดชันประตูรถเปิดไม่ได้ก็บังคับให้เจ้าหน้าที่อ้อมไปอีกทางหนึ่ง ระหว่างหมอช่วยเหลือเธอก็ถ่ายคลิปยืนด่าตอน CPR ก็เปิดห้องมากรีดใส่พยาบาลมันก็เป็นคำพูดสองฝั่งนะครับ เนี่ยประมาณนี้อาจารย์คือตอนนี้แม่เธอดีขึ้นเราดีใจกับแม่เธอนะดีใจกับเธอด้วยที่แม่เธอดีขึ้นแต่ในโลกออนไลน์ก็ยังแบบ มีสองฝั่งสองฝ่ายอาจารย์
ก็นี่ดีแล้วฟังสองฝ่ายแล้วแต่เราจะเชื่อใคร แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ
ครับ
คือถ้าจะตำหนิ
ครับ
ขอให้ตำหนิปรากฏการณ์ครั้งนั้น แต่การไปรวมบอกจะมีคนสักกี่คนที่ตายด้วยเหตุนี้ที่ทำงานกันอย่างนี้คุณเป็นคนที่คุ้นชินกับการที่คนตายโอ้โหอันนี้มันไม่ใช่แล้ว คือจะว่าว่าเขาดูแลแม่เธอไม่ดีเนี่ยพี่ก็คิดว่ามันมีสิทธินะเพราะคนเราเนี่ยเป็นคนที่ห่วงใยญาติพี่น้อง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าญาติพี่น้องเราไม่สบายมีอันตรายอะไรก็แล้วแต่แล้วหมอมาช้าเราก็บ่นอันนั้นถูกต้อง
ใช่ครับ
แต่ทำไมไปเหมารวมว่าอ๋อทำงานกันอย่างนี้ชินกับคนตายใช่ไหมมีคนจะต้องตายเพราะการทำงานแบบนี้สักกี่คนเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกเลยนะ
อาจารย์บอกว่าต้องตำหนิเฉพาะวาระนี้แหละตรงหน้านี้แหละ
เรื่องของเธอพอแล้วไม่ต้องไปลามถึงคนอื่น หมอจึงต้องออกมาพูดมา
เพราะจริงๆตอนก็ฟังเรื่องนี้ก็เข้าใจเธอนะเอาใจเธอมาเป็นใจเราถ้าพ่อแม่เราล้มแบบนี้เราก็เดือดร้อนวิ่งพล่าน
ชี้แจงไง คือพี่เข้าใจไง ถ้าเรื่องที่ว่าจะพูดว่าดูแลแม่เธอไม่ดีเนี่ยพี่เข้าใจเลย
ครับ
แต่การที่ไปลามปรามว่าเนี่ยเขามีคนเคยตายด้วยการทำงานแบบนี้เท่าไหร่ หรือไปบอกว่าชินกับความตายใช่ไหมล่ะถึงได้เป็นกันอย่างนี้โอ้โหอันนี้ไม่ดี
แล้วชาวเน็ตบางรายที่ไปว่าเธอล่ะครับคืออย่างนี้เราเข้าใจเนาะเราว่ามันเป็นศาสนาของเธอการที่เหมือน
ก็เหมือนกันคนเราก็ คนที่ไม่ได้นับถือคริสเตียนเนี่ยเวลาที่หายก็ไปแก้บนก็มี
ใช่เราจริงเราชาวพุทธเราก็แก้บน
บวชแก้บนก็มีเอาของไปถวายแก้บนก็มีแก้ผ้าวิ่งรอบก็มี
มันเป็นเรื่องความไม่เข้าใจในศาสนาของใครของมันกันนะอาจารย์
ความเชื่ออย่าไปตำหนิกัน
ความเชื่อ เนาะ
เรื่องความเชื่อตำหนิไม่ได้ ก็ในเมื่อเธอเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ก็แม้แต่ใน Facebook พี่เนี่ยก็มีหลายคนนะที่เป็นเพื่อนๆของพี่และเป็นน้องๆพี่เนี่ยนะคะ เวลาที่เขาอวยพรใครก็ขอให้พระเจ้าดูแลอะไรต่างๆนานา เป็นความเชื่อของเขาแล้วจะไปตำหนิเขาทำไมล่ะ
เนาะดังนั้นก็จริงๆเขาก็คงขอบคุณ คุณหมออยู่แหละ
ก็เหมือนอย่างเวลาที่มีคนมาว่าเราว่า มาสวดมนต์ไล่โควิดเนี่ยไม่ดีเราก็โกรธก็ไม่ได้ความเชื่อของเราอะเราสวดแล้วเราสบายใจอะ
ใช่เราเชื่อว่าเราเชื่อ
ใช่ไหม
ดังนั้นก็เอางี้เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องต้องพยายามทำความเข้าใจให้ได้เช่น ลองไปนั่งในใจปุ๊กลุกว่าถ้าแม่เราป่วยเราอาจจะเดือดดาลแบบนี้ก็ได้ในขณะเดียวกันก็ต้องเข้าใจหมอว่าเขาก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วอาจจะมีบกพร่องในบางครั้ง
อ่าฮะ ถ้าบกพร่องก็ด่าเฉพาะเรื่องนั้นอย่าไปเหมาอาชีพ
ด่าตรงนั้น นะครับใช่ กำลังทำให้สองฝั่ง
คือตอนนี้กำลังไปว่าอาชีพหมออาชีพพยาบาลคุ้นเคยกับความตายจนไม่แยแสความตายที่ฟังตามที่เขาเขียนนะ
ใช่ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกก็ถ้าจะตำหนิหน้างานเนี่ยแหละ
แต่จะไปเหมารวมว่าอาชีพนี้คุ้นเคยกับความตายจนไม่ห่วงใยคน
ไม่ได้นะแล้วเราเข้าใจปุ๊กลุกนะเอางี้ก่อนอื่นต้องเอาใจช่วยเธอเพราะแม่เธอก็ยังอยู่ในอาการที่แบบโคม่าอยู่นะครับแล้วก็ชาวเน็ตต้องให้กำลังใจกันครับไม่ใช่ด่ากัน
มันไม่ได้
แต่น้องก็น่ารักนะน้องก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรก็อัปเดตเรื่องอาการแม่ไปเรื่อยๆนะครับ